สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับ Horo by J EP ที่ 34 นี้เราจะมาพูดถึงดวงชะตาประจำเดือนกันยายน 2568 กันค่ะ ในเดือนนี้นะคะ ดาวเสาร์พักร่วมราหูแถมดาวมฤตยูนะคะ ยังส่งแรงให้อีก ทำให้การงานนะคะ อาจจะต้องใช้ความอดทนมากขึ้น แต่ก็ยังถือว่าเป็นโอกาสทองสำหรับคนที่เตรียมตัวอย่างดี และก็อย่ากลัวต่อการเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพราะกระแสสิ่งใหม่ๆที่กำลังถาโถมเข้ามานะคะ ด้านเศรษฐกิจก็ยังอยู่ในช่วงที่มีความผันผวนสูงค่ะ ความมั่นคงอาจจะดูน้อยนิด แต่ก็ยังมีโอกาสสำหรับคนที่มองเห็นอยู่ เช่นการลงทุนในสตาร์ทอัพเล็กๆ หรือการปรับพอร์ตเป็นสินทรัพย์ดิจิทัล ก็มีสิทธิ์ที่จะพลิกเกมได้ค่ะ และเรายังคงต้องจับตาในเรื่องของข่าวลือ รวมถึงการเคลื่อนไหวของสื่อที่จะสร้างแรงกระเพื่อมต่อสังคมนะคะ การขุด การแฉ การเปิดโปง ทั้งในเรื่องของด้านการเมืองและคนดัง ก็จะมีออกมาให้เห็นอย่างต่อเนื่องแน่นอนค่ะ แล้วก็อยากให้ระวังในเรื่องของการระบาดของโรคภัยไข้เจ็บที่เกี่ยวข้องกับทางเดินหายใจ ยังไงการพกหน้ากากอนามัยก็ยังเป็นสิ่งจำเป็นนะคะ โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาในเรื่องของภูมิแพ้อากาศค่ะ ในส่วนของครึ่งเดือนแรกอาจจะเกิดเหตุเพลิงไหม้ใหญ่ในเขตชุมชนที่จะสร้างความตื่นตระหนกให้กับผู้คนได้ ส่วนช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนก็อยากให้ระวังในเรื่องพายุฝนที่ทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้น และส่งผลต่อน้ำท่วมในหลายพื้นที่ และใครที่ต้องเดินทางด้วยเรือก็ต้องใช้ความระมัดระวังอย่างสูงด้วยนะคะ ทั้งหมดนี้คือภาพรวมจากการดูดาวโดยทั่วไปค่ะ ถ้าใครอยากดูดวงแบบละเอียดและแม่นยำตามดาวของคุณมากขึ้น สามารถแอดไลน์มาที่ @Horo by J แล้วนัดเวลากับแม่หมอเจได้เลยค่ะ ดวงชะตาของชาวราศีธนูในเดือนกันยายน 2568 นี้นะคะ การงานในเดือนนี้สำหรับชาวราศีธนู เป็นเดือนที่คุณจะต้องลงมือทำ แล้วก็แสดงศักยภาพของตัวคุณเองออกมาให้เต็มที่เลยค่ะ คุณอาจจะต้องใช้วาทศิลป์ในการประสานงานกับหลายฝ่ายเป็นพิเศษ รวมถึงต้องเพิ่มความละเอียดรอบคอบในเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆ เพราะมีเกณฑ์ในเรื่องของความเสียหายอยู่ค่ะ ในครึ่งเดือนแรกนี้ คุณยังคงได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากหัวหน้าผู้หลักผู้ใหญ่หรือหุ้นส่วนเป็นอย่างดี หมายถึงคุณมีโอกาสที่ได้รับงานเข้ามาเยอะ รวมถึงงานสำคัญอีกด้วยค่ะ สำหรับใครที่อยากเปลี่ยนงานหรือสมัครงานไว้ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสสูงมากที่คุณจะได้งานใหม่ ตอนสัมภาษณ์อยากให้เน้นไปในการนำเสนอผลงาน หรือผลประโยชน์ที่คุณเคยทำให้กับองค์กรเก่าเป็นหลักนะคะ จะช่วยสร้างโอกาสได้มากขึ้นอีกค่ะ และเข้าสู่ช่วงครึ่งเดือนหลังการงานของคุณอาจจะยังคงค่อนข้างยุ่ง แต่ก็เป็นไปในทิศทางที่ดีค่ะ แต่สิ่งที่คุณควรทำคือการจัดการงานให้จบเป็นเรื่องๆไป แล้วก็ควรโฟกัสในเรื่องของหน้าที่ของตัวเองเท่านั้น อย่าไปสนใจหรือไปวุ่นวายกับงานของคนอื่น เพราะว่าช่วงนี้ไม่ควรมีปัญหากับใครเลยค่ะ เพราะมีเกณฑ์ที่จะถูกแอบเตะตัดขาได้นะคะ การเงินในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ต้องบอกเลยว่า คุณมีเกณฑ์ที่จะเจอรายจ่ายเยอะกว่ารายรับที่เข้ามา อยากให้คุณระวังในเรื่องของการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเป็นพิเศษ และควรเน้นในเรื่องของการเก็บเงินเป็นหลัก เพราะอาจจะมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเข้ามาอีกด้วย รวมถึงยังต้องหลีกเลี่ยงให้คนอื่นยืมเงินด้วยนะคะ ส่วนเรื่องรายได้ รายได้หลักของคุณยังคงมาจากงานประจำ แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่นำโอกาสเข้ามาให้ ทำให้คุณมีโอกาสในเรื่องของรายได้ที่เพิ่มขึ้น รวมถึงคุณมีโอกาสได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนก่อนหน้านี้ค่ะ สำหรับใครที่ทำธุรกิจร่วมกับเพื่อน เดือนนี้ถ้าให้การสนับสนุนกันเป็นอย่างดี เรียกว่าเป็นช่วงกอบโกยเลยค่ะ แต่ถ้ามีข้อพิพาทหรือมีความขัดแย้งกัน อาจจะถึงขั้นแตกหักได้นะคะ นอกจากนี้คุณยังมีเกณฑ์ต้องเสียเงินไปกับการแก้ปัญหาจากความผิดพลาดของเอกสารสัญญาด้วย พอเข้าสู่ช่วงครึ่งเดือนหลัง การเงินของคุณจะเริ่มดีขึ้น รายจ่ายลดลง แล้วก็มีในเรื่องของรายได้พิเศษเข้ามาช่วยเสริมการเงินของคุณให้คล่องตัวขึ้น รวมถึง connection อาจจะทำให้การส่งเสริม หรือการทำให้คุณมีรายได้เพิ่มด้วยค่ะ และช่วงนี้นะคะ คุณไม่ควรเก็บตัว คุณควรออกไปพบปะผู้คนเพื่อสร้างโอกาสและ connection ใหม่ๆ จะส่งเสริมให้คุณมีไอเดียในการทำธุรกิจมีรายได้เพิ่มขึ้นด้วยค่ะ และสำหรับโชคลาภนะคะ อาจจะมาในลักษณะของทุกขลาภหรือมีเรื่องต้องเสียหาย แต่ก็ได้บางสิ่งบางอย่างเข้ามาด้วยพร้อมๆกัน หรือใครอยากเสี่ยงโชคก็ลองมองหาเลขจากการเดินทางก็ได้เหมือนกันนะคะ สุดท้ายอยากให้ระวังในเรื่องของการถูกหลอกให้ลงทุนในเรื่องของทางออนไลน์ให้มากขึ้นด้วยค่ะ ความรักสำหรับคนมีคู่ คนรักคู่ครองยังคงให้การช่วยเหลือและสนับสนุนกันเป็นอย่างดีค่ะ แต่อาจจะมีการกระทบกระทั่งกันจากการเข้ามาวุ่นวายของคนอื่น หรือจากปัญหาที่เกิดจากญาติพี่น้องของอีกฝ่าย ทำให้คุณและคนรักอาจจะต้องมีการปรับความเข้าใจกันนะคะสำหรับใครที่อยากจะมีลูก ช่วงนี้ก็ถือว่ามีโอกาสได้เหมือนกัน ถ้าวางแผนดีๆ และมีเกณฑ์ที่ได้เดินทางใกล้ๆ หรือไปพักผ่อนร่วมกันด้วยค่ะ พอเข้าสู่ช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะเริ่มมีความเครียดจากเรื่องงานสะสม ทำให้มีโอกาสที่จะมีความขัดแย้งกันในเรื่องของความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน และก็ไม่ค่อยยอมกันสักเท่าไหร่นะคะ ยังไงก็อยากให้คุณใจเย็น รักษาน้ำใจคนรักไว้ด้วยดีกว่าค่ะ ฉะนั้นใครที่ทำงานร่วมกับคนรักคู่ครอง ควรต้องระมัดระวังในเรื่องของความขัดแย้งที่เกิดขึ้น จากเรื่องที่ต้องตัดสินใจ ยิ่งถ้ามีญาติพี่น้องเข้ามาช่วยงาน ก็อาจจะเป็นชนวนเหตุของการผิดใจกันได้ด้วยค่ะ ส่วนคนโสดนะคะ ต้องบอกว่าคุณมีโอกาสที่จะได้สานความสัมพันธ์กับคนใกล้ตัวหรือเพื่อนเก่า อาจจะเป็นคนที่มีบุคลิกความเป็นผู้ใหญ่ หรืออาจจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่า แต่ลักษณะนิสัยอาจจะดูเด็กนิดนึง คุณอาจจะได้รับการแนะนำจากเพื่อนหรือญาติพี่น้องได้ด้วยเช่นกันค่ะ ข้อควรระวัง เดือนนี้อยากให้คุณวางแผนในเรื่องของการเงินให้มากเป็นพิเศษ เพราะมีโอกาสที่คุณจะต้องเจอเรื่องของรายจ่ายที่เข้ามาค่อนข้างเยอะตั้งแต่ครึ่งเดือนแรก นอกจากนี้อยากให้ระวังในเรื่องของสุขภาพของตัวคุณเอง อาจจะมีเรื่องของการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆ จากความเครียดหรือการพักผ่อนไม่เพียงพอ จนถึงขั้นโรคเก่ากลับมากำเริบได้อีกครั้ง และต้องระวังการถูกหลอกถูกโกง หรือถูกให้ร่วมลงทุน รวมถึงการหลอกด้วยคำพูด หรือการให้เซ็นเอกสารสัญญาต่างๆด้วย โดยเฉพาะทางออนไลน์ที่ต้องระวังเป็นพิเศษ ถ้าไม่แน่ใจลองปรึกษาคนอื่นเพิ่มเติมจะดีกว่านะคะ คำพูดที่ว่าชีวิตไม่ได้รอคนที่พร้อม แต่รอคนที่ไม่ยอมแพ้ น่าจะแทนสถานการณ์ในช่วงเวลานี้ได้เป็นอย่างดีนะคะ แม่หมอเข้าใจดีค่ะ ว่าในบางช่วงเวลาชีวิตคนเราก็ต้องเผชิญกับความเหนื่อยล้า ความท้อแท้ และภาระที่หนักอึ้งบนบ่า แต่อยากให้ทุกคนรู้ค่ะ ว่าแม่หมอก็อยู่ตรงนี้ เข้าใจและอยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปให้ได้ อยากให้คุณเข้มแข็ง แล้วก็ไม่ยอมแพ้ค่ะ และแม่หมอนะคะก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่อยู่ด้วยกันจนจบคลิปนี้ ทุกยอดไลค์ทุกยอดแชร์ คือกำลังใจที่สำคัญช่วยผลักดันให้แม่หมอเจมีพลังในการทำคลิปดีๆต่อไปค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ